สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามสามสิบกว่าล้านคนนะครับผม ช่างคิมยังอยู่นะครับยังไม่ได้ตาย นานๆประมาณสามปีลงคลิปครั้งหนึ่ง บางทีมันก็แล้วแต่โอกาสนะครับ วันนี้ช่างคิมมีโอกาสแล้ว แต่ระหว่างนี้ช่างคิมออกมาทำงานที่ต่างจังหวัด มาประจำอยู่ ศูนย์มิตซูแล้วก็นิสสันนะครับที่จังหวัดมหาสารคามช่วงนี้ก็ ผลงานก็ยังไม่ค่อยได้อัปเดตครับเพราะว่าออกมาต่างจังหวัด อ่าก็มีถามมาบ้างครับแต่ว่าช่างคิมก็ยังไม่ได้ไปติดให้ลูกค้าเนาะ ทีนี้ว่าวันนี้ช่างคิมมี อ่ามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ อ่าลอกกาว อ่าแล้วก็ล้างกาวแล้วก็เช็ดทินเนอร์แล้วก็ติดแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่างคิม จะมาบอกเพื่อนๆว่าเวลาติดฟิล์มแล้วทำไมข้างบนข้างบนขอบกระจกใช่ไหมครับมันจะชอบมีเม็ด อ่าอันนี้อย่าพลาดนะครับมันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับเส้นผมบางภูเขา ก็เดี๋ยวจะให้ ช่างมาร์ทเป็นคนถ่ายทำให้ เพราะว่า ก็เพิ่งมาร่วมงานกันกับช่างมาร์ท ก็ลองดูแล้วกันครับว่าเผื่อมีประโยชน์ กับทุกๆคนนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ติดตามครับผม อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า จะเป็นรถแอททรานะครับ นี่ก็ ลอกฟิล์มมาอยู่ ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกัน เดี๋ยวให้ช่างมัดเป็นคนช่วย ใส่ถ่ายนะครับ เบื้องต้นนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะอันนี้ช่างคิม ลอกไว้แล้ว ระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกนะครับเริ่มต้นก็ ฉีดน้ำให้เต็มนะครับ น้ำสะอาด ใส่เกียร์นะครับเพื่อนๆเกียร์นี่ มามองเห็นไหมครับ นี่นะครับ เวลาเวลาเราล้างเนี่ยถ้าเป็นรถที่มันมีฟิล์มเก่าเราฟังเสียงนะถ้ามันแก๊กแก๊กแสดงว่ากาวมันยังเหลืออยู่นะครับ วางไว้นะครับ ก็ผ้าเช็ดก่อน เห็นชัดป่ะ ต้องมาถ่ายกันหลังนะครับวิธีการลงดิน ทีก็จะมีเสียงในฟิล์มด้วยนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งรอบแล้วนะเราล้าง เราจะใช้การเช็ดทินเนอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันซึมเดี๋ยวมันไปโดนแผงนะครับอันนี้อันตรายหรือไม่ก็หาผ้ารองแผงไว้นะครับ วิธีการเช็ดนะครับก็ เช็ดถูๆวนๆไว้นะครับ แล้วก็จะถามว่าทำไมช่างคิมต้องเช็ดเช็ดเพราะว่า นี่นะครับโลโก้เนี่ยมันจะสับๆกาวมันจะเข้ามาตรงนี้เต็มเลยครับ เช็ดเน้นตรงนี้เลย ทำไมต้องเช็ดบางที เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับบางทีพื้น background มันเป็นสีขาวเวลาเรามองเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะใสปิ้งเลยไม่เห็นมีกาวมีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เช็ดเอานะครับ ความลับอีกอย่างนึงครับแอดขาด เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับก็ เรียกว่าแผงนะครับเนี่ย แผงของประตูนะครับ เราสามารถง้างขึ้นได้เลยนะครับ โดยรถไม่เสียหายนะครับเราง้างขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เอามือเราเนี่ยเล็บเราเนี่ย จับที่แผงแล้วก็ แคปขึ้นมาแค่นี้เองนะครับ จากนั้นมันก็จะห่างจากขอบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะติดอ่าโอเคนะครับเราเช็ดทินเนอร์ เราจะล้างอีกรอบนึงนะครับ ล้างอีกรอบนึงแล้วก็จะคอยดูว่าความลับของช่างคิมจะเป็นยังไง เพราะว่าขอบบนพวกนี้มันชอบมีเม็ดนะครับ เอาไปปรับใช้ดูนะครับ เขิน ไม่ลงคลิปนานครับมือไม้ออก นะครับ เราเช็ดขอบก่อนนะครับ เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเช็ดขอบทำไมทำไมถึงต้องเช็ดขอบ เพราะว่าขี้ฝุ่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราลงฟิล์มอย่างเงี้ยมันไปฟิล์มเราไปโดนพวกเนี้ย ขี้ฝุ่นล้วนๆครับ อันนั้นนะครับฉีดน้ำดันขอบนะครับเคยบอกไปแล้วในหลายคลิป ดันลงไปเลยนะครับเพื่อนๆดันขวาดันดันหลังดันหน้าดันล่างนะครับ ดันลงไปอย่างนี้นะครับ ดันลงไป จากนั้นนะครับฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำทั่วกระจก กดกระจกลงนะครับ เราก็จะใช้ ยางปาดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ยางปาดไม่เดินตามผมมาขออนุญาต ยางดำก็ได้ยางดำแล้วนะครับ เช็ดก่อนนะครับเช็ดขอบบนนะครับพี่น้อง เช็ดหนึ่งรอบนะครับ ที่ฝุ่นมันจะอยู่ตรงขอบบนนะครับปาด ปาดนะครับปาดพอสุดปุ๊บแล้วก็เช็ดนะครับ แล้วก็เริ่มมาใหม่จากขอบฝั่งนี้ปั๊บหยุดเช็ด อ๋อนี่ตกเป็นรอยด้วยนะครับ นั่นเป็นรถที่ใช้งานมานะครับ ถ้าเราพบกระจกเป็นลงเป็นรอยก็แจ้งลูกค้าไว้เลยนะครับ เช็ดนะครับปั๊บ เช็ด นะครับเราจะติดแล้วนะ ที่เราทำแบบไว้ เราก็แยกไว้ก่อนนะครับซ้ายขวา แบบนี้เลย แยกที่ของเรา การฉีดน้ำนะครับสำคัญเลยนะครับที่ว่าฝุ่นไม่ฝุ่นนะครับ อันนี้เราติดในห้องแอร์ไม่เท่าไหร่ พรมน้ำก่อนนะครับพรมหน้าพรมหลังนะครับ พรมทำไมผมเพราะว่า บางทีฝุ่นที่เราไปตัดแบบไปวางไว้ เวลาเราฉีกแกะ liner ออกมามันจะคุ้งมันเข้าไปในเนื้อกาวนะครับอันนี้ก็มีส่วนนิดหน่อย จากนั้นนะครับฉีดน้ำไล่ ไล่หน้าไล่หลังนะครับ ไล่ล่างนะครับ เปลี่ยนใส่แขนนะครับ สังเกตนะครับช่างคิมยังไม่ได้ฉีดน้ำนะครับ ช่างคิมฉีดแต่ข้างกับล่างกับหน้านะ แล้วก็มาลอกฟิล์มนะครับ บางคนก็ถามมาหลายๆคนมากนะครับ ช่างคิมใช้น้ำอะไรผสมก็เป็นน้ำเปล่าผสมน้ำแชมพูเรานี่นะครับ ก็ดึงก่อนนะครับดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไป แล้วก็พาดที่แขนนะครับ แล้วก็ดึงดึงมานะครับ แล้วฉีดเข้าไป แล้วก็พาดทีนึงนะครับพาดให้ระดับจุดศูนย์กลางมันแล้วก็ดึงให้หมด แล้วฉีดให้ทั่วนะครับ ช่างคิมจะฉีดน้ำเน้นฉีดน้ำที่เนื้อฟิล์มนะครับส่วนตรงเนี้ย เราลอกเสร็จค่อยมาฉีดนะครับฉีดนี่ ฉีดแค่นี้พอนะครับ เราไม่ต้องฉีดดันขึ้นไปนะครับไม่ต้องฉีดดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าฝุ่นมันอยู่ตรงนี้มันจะไหลลงมาเนี่ยครับเคล็ดลับที่ช่างคิมจะบอก ข้างบนอ่ะมันชอบมีขี้ฝุ่นนะครับวิธีแปะนะครับ พยายามวางให้มัน แนบกับขอบยางมากที่สุดนะครับ วางปุ๊บอย่าเพิ่งยัดนะครับวางให้มัน ตึงก่อนนะครับ ให้มันพอดีขอบยางนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ ข้างล่าง เนี่ย ระวางให้มันขนานกันนะครับจากนั้นนะครับ ค่อยๆเลื่อนข้างหน้าลงนะครับอ่า พอมันพ้นแล้วก็ดันเข้ามา ข้างหลังก็จะลงอย่างเงี้ยนะครับอัตโนมัติเลยครับเนี่ย จากนั้นเราก็เลื่อนกระจกเอ้ยเลื่อนฟิล์มขึ้นไปนะครับ ง่ายมากๆครับ แต่ว่านี่เป็นแนวทางแล้วออกมาดูนะครับข้างนอก ถ้ามันยังไม่สุดนะครับเราก็เลื่อนขึ้นไปเด้อ เลื่อนไปบนหน่อย เลื่อนขึ้นไปนะครับไหนที่มันยังไม่โดนน้ำแล้วก็ขยับนิดนึง ก็ควรระวังนะครับระวังมันหักนะครับเวลาเราขยับ เนี่ย พอเราออกมาดูด้านนอกถ้าขอบมันเต็มนะครับ ขอบมันเต็มก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสวยงาม แต่นั้นนะครับถ้าเราไม่แน่ใจระหว่างว่าความห่างข้างบนมันจะสวยงามไหมแล้วก็ค่อยๆกดกดกระจกลงมานะครับ อ่าจากนั้นเราก็จะมาดูขอบด้านบนนะครับว่า ช่องไฟมันมัน balance กันไหม อ่า ถ้ามัน balance กันก็พอแล้วนะครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ นี่ด้ามพร้อมยางบูแม็กนะครับ มีจำหน่ายนะครับที่ช่างทีม ขายของด้วยครับ ไหนนี้นะครับ ไม่ต้องรีดแรงนะครับรีดหนึ่งรอบสองรอบกลับไปกลับมา จากนั้นเอากระจกขึ้นนะครับ มาดูข้างข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมช่างคิมเปิดออกเปิดเข้าบ่อย ก็คือให้ดูขอบพวกนี้นะครับ แล้วก็ขอบบนนะครับ ว่ามันเต็มไหมนะ อ่า ถ้ามันเห็นช่องไฟบางบางคนลูกค้าเขาไม่เอานะครับต้องติดให้เต็มนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ เรารีดข้างบนเสร็จแล้วก็มือมือซ้ายเราเนี่ย บีบกดฟิล์มให้แนบกับกระจกนะครับ แล้วก็ยางก็ปาดไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็ไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเอียงนะครับ เคยบอกไว้แล้วว่ามันจะมี เอียงล้างเอียงรีดนะครับ เอียงรีดแล้วก็ ลบคมมันออกนะครับให้มันเรียบๆแต่ให้มันสะดุดเป็นฟันตั๊กแตนนะครับ จากนั้นก็ไล่ข้างนะครับไล่ลงมาอย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็ข้างล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันพองอย่างนี้เราก็ไล่มาอย่างนี้ ปั๊บแล้วก็ด้านหน้านะครับปั๊บอ่าโอเค จากนั้นนะครับเราจะวิธีการไล่ น้ำให้มันออกให้เยอะอีกทีนึงก็คือฉีดน้ำเข้าไปแล้วก็ พลาสติก liner นะครับ ที่เรา ลอกออกจากฟิล์มเมื่อกี้เนี่ยครับ สะบัดกันนะครับ ตอนนี้คุณ แล้วก็แปะอีกรอบนึงนะครับแปะมาเล่าติดฟิล์มมันนะครับ แปะแค่นี้พอ ก็รีดนะครับ รีดเกียงเปล่าได้เลย ข้อดีของการลองก็คือ หนึ่งฟิล์มไม่เป็นรอยสอง น้ำเนี่ยมันจะออกเยอะเวลาเรารีดฟิล์มมันจะแห้งเร็วนะครับ รีดไปเลย รีดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รีดไป ชวดเลยครับ มีแรงๆครับมีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปก็ควรระวังนะครับ liner เนี่ยเวลาลอกออกมาอย่าทิ้งที่พื้นนะครับเพราะมันมีขี้ฝุ่น เวลามีขี้ฝุ่นปุ๊บ มาแปะฟิล์มเวลาเรารีดนะ ฟิล์มขาดนะครับมันเป็นฝุ่น จากนั้นก็ใช้ผ้าเก็บรายละเอียด ลองดูครับถ้ามันเด้งมันพองก็ รีดลงไปครับอย่างนี้ จากนั้นเราก็เช็ดแผงให้ลูกค้าด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นคราบแล้วก็แว็กซี่ลงนะครับ บางคนก็คลุมผ้า บางคนก็ไม่คลุมแล้วแต่ช่างถนัดนะครับแล้วก็มาเช็คด้านนอกนะครับ เช็ดเลยครับเช็ดดูว่า มีเม็ดฝุ่นมีอะไรไหมนะครับ อ่า ถ้าเราเห็นมันเด้งมันพองอย่างเงี้ยเราก็ไปเก็บด้านในซะไม่ใช่ปัญหา นะครับ ก็กดลงไปหนึ่งที ไปอยู่ครับทีนี้มาดูวิธีเอาแบตเข้านะครับ เนี่ยที่ที่อาอยู่นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เอามือลงไปก็ง้างแล้วก็ ตบเข้าไป เรียบร้อยครับ เอาไปแล้ว โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับ สังเกตดู แนวทางนะครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับผมเดี๋ยวอีกคลิปนึงช่างคิมจะมาสอน ติดหูช้างนะครับเพราะว่าคิดว่าเวลาไปลงคลิปแล้วมันจะยาวเกินไปเอาทีละคลิปทีละขั้นตอนขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ